จากการลองผิดลองถูกเพื่อช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตชาวบ้านในชุมชน วันนี้ได้เป็นต้นแบบของชีวิตที่มีความสมดุล
ที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เราทำเกษตรประณีตหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน
หลุมพอเพียงเป็นหนึ่งในวิธีคิดเพื่อแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน ภายใต้การวิจัยเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่ เป็นนวัตกรรมและเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลัง เริ่มต้นที่วัดป่านาคำ
เท่าที่เราพบและได้ทดลองมานานแล้วเนี่ย คือใช้เพียงแค่พื้นที่เพียงแค่หนึ่งไร่ภายในหนึ่งปีได้ความรู้ว่าหนึ่งไร่เนี่ยสามารถทำให้หายจนได้จริงๆ
การทำเกษตรหนึ่งไร่ ด้วยเครื่องมือที่มีชื่อว่าหลุมพอเพียงทำได้ไม่ยาก ด้วยพืชสี่ชนิดมาผสมผสานกัน หนึ่ง มีไม้พี่เลี้ยง สอง มีพืชอ่อนแอ สาม มีพืชฉลาด พืชที่สี่คือไม้ยืนต้น ซึ่งเป็นความคาดหวังจริงๆของหลุมพอเพียง
ในวันนี้ชาวหลุมพอเพียงที่ยังมีความศรัทธามีความมุ่งมั่นและเดินตามแนวของหลุมพอเพียงเดินตามแนวคำที่พ่อหลวงรเก้าสอนมีความสุขอย่างยั่งยืนทั้งรายจ่ายที่ลดลงทั้งรายได้ที่เพิ่มพูน
หายจนค่ะ <chuckles>